มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน ซับด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมโชค CONCRETE DECOR THAILAND นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอตัวน้ำยากันซึมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของตัว CONCRETE DECOR THAILAND นะครับ ตัวนี้จะมีคุณลักษณะเป็นอะคริลิกโพลิเมอร์นะครับ แบบชนิดใสนะครับ พอแห้งแล้วเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสีของวัสดุนะครับ ก็จะกันน้ำกันพวกงานรั่วซึมหรืองานอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะผสมน้ำแล้วใช้ได้เลย อย่างเช่นตัวอย่างข้างหลังนี้ เราจะบล็อกผิวของตัวเนื้อปูนเนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำที่มันขึ้นมาจากพื้นดินก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปได้ อุปกรณ์นะครับก็จะมีน้ำยากันซึมแบบใส ลูกกลิ้งหรือแปรง แล้วก็น้ำครับ วิธีการใช้ง่ายๆเลยก็ในรอบแรกเราจะผสมให้ค่อนข้างที่จะเหลว เพราะว่าเราจะต้องให้เขาอะซึมเข้าไปในตัวเนื้อปูน ก็ใช้ในปริมาตรของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแบบเช็คง่ายๆเลย พอผสมกันแล้วไม่หนืดเกินไปไม่ข้นเกินไป ก็สามารถที่จะใช้ลูกกลิ้งก็ได้ หรือใช้แปรงก็ได้ในการทาไปรอบแรก แล้วพอเราทาไปในรอบแรกนะครับ เราก็รอให้แห้งสนิทหรือประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง แล้วแต่อากาศนะฮะ รอบแรกเราแห้งแบบแห้งสนิทแล้ว เรามาทำรอบที่สองหรือรอบที่สามเนี่ยเราใช้แบบเพียวเลย ก็คือเปิดฝาแล้วใช้ได้เลย ใช้แบบทาก็ได้หรือใช้แบบกลิ้งก็ได้ มันก็จะมีเนื้อนิดนึง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นเนื้อฟิล์ม แล้วมันจะไปประสานกับครั้งแรกที่เราทาไว้ จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะใช้เวลาการแห้งประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะฮะ เราก็สามารถที่จะทำงานต่อได้เลย การเก็บรักษานะครับก็เป็นอุณหภูมิปกติทั่วไป หรือถ้าว่ามันเกิดอาการร้อนมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวน้ำยาประสิทธิภาพลดลง ก็ข้อควรระวังง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเคมีแบบอ่อนเนาะถ้าว่าโดนพวกตาหรือโดนมืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะล้างออกได้เลย ถ้ามีการระคายเคืองนะครับ เราก็ไปพบแพทย์ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ของช่อง CONCRETE DECOR ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ